ครับ
อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 จากการเผาทุกปีนะคะ ปีนี้คนเชียงของทุกภาคส่วนมาล้อมวงคุยกัน มาช่วยกันออกแบบเป็นชุดการสื่อสารค่ะ เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจปัญหาเกี่ยวกับฝุ่น ติดตามจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
สถานการณ์ฝุ่นควัน PM 2.5 ในพื้นที่ชายแดน อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายยังคงเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความน่ากังวล ถึงแม้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาชะล้าง แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน ฝุ่นควันก็กลับมาเช่นเดิม
จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงมาถึง10 ปีเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าการเผาไหม้เนี่ยทำให้มี ฝุ่นควันขึ้นมา หนักเลยนะครับ เลยทำให้สภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยแย่ลง แล้วก็เป็นที่แย่ที่สุดก็คือเป็นการทำลายบรรยากาศของการท่องเที่ยว
เรื่องนั้นฝุ่นควันนี่มัน มาดูแล้วมันนักอยู่ในประมาณสักกึ่งเดือนแล้วครับเพราะทั้งบ้านเฮานี่มันบ่จี้กันแต่ ส่วนใหญ่ก็ตั้งไอ้ ประเทศเพื่อนบ้าน
ช่วงฝุ่นเนี่ย ก็จะเสี่ยงไปกับกาแมสเนาะกาไฟนะเจ้าสำหรับการที่เราจะต้องซื้ออากาศดีหายใจอะ
กลุ่มสื่อในพื้นที่จึงไม่นิ่งนอนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆในทุกๆปีจนเป็นฤดูกาลจึงเกิดกิจกรรมคนเชียงของร่วมกำหนดระบบการสื่อสารเพื่อสู้ฝุ่น PM 2.5 โดยคนเชียงของ โดยมีมหาวิทยาลัยพะเยาร่วมกับ ThaiPBS และสื่อชุมชนอย่างเชียงของทีวี กลุ่มรอยเท้าสีเขียว ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นมา โดยกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการจะมาจากหลายภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐที่มีส่วนร่วมโดยตรงในการแก้ไขและบรรเทาปัญหา ภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทั้งทางตรงและทางอ้อม ตลอดช่วงกิจกรรม ตัวแทนชาวเชียงของได้แสดงความคิดเห็น และออกแบบรูปแบบการสื่อสารที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของตนอย่างเต็มที่
ช่วยเป็นกระบอกเสียงในการรณรงค์หยุดการเผาเนี่ยการเผาป่า พืชสวนไรนา
คือที่จริงก็คืออยากสื่อสาร ขึ้นไป ข้างบนมากกว่าครับไปถึง รัฐบาลหรือว่า อาจจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับ
การสื่อสารเชิงรุก เราต้องจัดเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าข้อมูลอะไร 1เขาต้องตระหนัก 2เขาอะไรที่เขารู้ 3วิธีการที่จะเข้าถึงเครื่องมือป้องกันตัวเองอันนี้ค่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องมีการจัดการข้อมูลก่อนค่ะทำให้มัน ตัวสื่อสารเฉพาะกลุ่มให้มันตรงก่อน แล้วก็ทำการสื่อสารเชิงลึก
กระบวนการสื่อสารที่ออกแบบโดยประชาชนเพื่อประชาชนจะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญที่จะสื่อสารไปยังกลุ่มเป้าหมายได้อย่างตรงจุด และหวังว่าทุกคนจะตระหนักถึงปัญหาฝุ่น PM 2.5 ทั้งในเรื่องของสุขภาพ และในเรื่องของปัญหาระยะยาวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ